ก็แม้กระทั่งในกรอบอาเซียนเองนะก็คือของประเทศบังกลาเทศเนี่ย
South, not towards Thailand. It was, it didn't exist. So we handled that situation with the government of India. So I invite them to our embassy.
In, in Bangladesh, how many percent of Muslim?
And Buddhist one percent. Or shame according to this report. But you know, we are neighboring countries. It is our headache how
รู้สึกว่าได้ได้พบท่านก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผม
แล้วก็มีเป็นเมืองศูนย์กลางทุกเรื่องการคมนาคมขนส่ง ประชุมระดับฟอรัมอะไรต่างๆที่ การกำหนดเนี่ยแม้เราจะอยู่ใน tier สาม แต่โดยภาพทุกภาพเนี่ยกำลัง แสดงออกถึงความ ตั้งอกตั้งใจในการแก้ปัญหาขึ้นไปอยู่ให้ดีขึ้น ตอนนี้ต้องขออภัยท่านผู้ว่าติดภารกิจนะครับเลย ไม่ได้มา สัมภาษณ์
Mentioned that um, I just mentioned to His Excellency that um, this time I've come here for a short visit. I'll be leaving today, but I certainly plan to come here. At, so we understand each other and we understand each other's problems. So we appreciate each other.
Songkhla Police Songkhla Office.
Social Development
Social Social Development
แต่ที่คัดแยกแล้วเนี่ยที่เป็นเหยื่อมีหกคนเป็นบังคลาเทศ แล้วก็บวกกับที่ท่านเอาข้อมูลมาเมื่อวานที่เป็นบังคลาเทศกี่คนนั้น
My third time here. I came twice in Pedang Bazar, Rattaphum uh, shelter.
I just mentioned to His Excellency that um, this time I've come here for a short visit. I'll be leaving today, but I certainly plan to come here. At
ครับผม
แล้วเป็นบังกลาเทศเคลมกี่คน
เป็นบังคลาเทศหกหกหกคน
พอพอมีสื่อทำข่าวเยอะเนี่ยดิฉันก็รู้สึกว่าร้อนใจ แล้วก็แล้วก็เลยทำให้ผมเองเนี่ยต้องลงมาที่นี่
ทางท่านนายกรัฐมนตรีท่าน ก็ให้ความสำคัญและเต็มที่กับเรื่องนี้
ทำอย่างเดียวนะแรงงานต่างด้าวหมดเลยนะ
ที่ผิดกฎหมาย
ที่ผิดกฎหมาย
We take this opportunity to uh, survey not just only on
ซึ่งประเด็นในการหารือเนี่ยก็ก็ เป็นประเด็นของการที่จะขออนุญาตเข้ามาพิสูจน์สัญชาติ ทางบังกลาเทศ ซึ่งทราบว่าขณะนี้เนี่ยได้คัดแยกไปอยู่พมจที่ ศูนย์พักพิงที่ อำเภอรัตภูมิแล้ว เป็นที่อ้างว่าเป็นบังกลาเทศเนี่ยหกคนนะครับขณะนี้ก็ก็ก็กำลังเดินทางไปเพื่อพิสูจน์สัญชาติของทางบังกลาเทศนะครับ นอกจากนั้น ในการพูดคุยก็เป็นห่วงเป็นใยในเรื่องของการปัญหาการค้ามนุษย์ว่า ไม่สามารถทำระหว่างประเทศเดียวได้ก็ควรจะมีการประชุมระดับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นบังกลาเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เกี่ยวข้องแล้วแต่นะครับ ซึ่งก็ได้นำเรียนท่านเอกอัครราชทูตไปว่า ทางรัฐบาลไทยนะครับโดยท่าน พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ ท่านก็เน้นย้ำและแก้ไขปัญหาอย่างเรื่องการค้ามนุษย์เนี่ยอย่างเต็มที่นะครับได้มีการสั่งการได้มีการ ติดตาม ในทุกกระทรวงที่เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับไม่ว่าที่เกี่ยวทั้งหมดเนี่ย ดำเนินการอย่างเต็มที่อยู่ในขณะนี้นะครับทุกทุกด้านนะครับแล้วก็มีการดำเนินการกับผู้ที่กระทำผิด มีการออกหมายจับอะไรต่างๆในจังหวัดสงขลาก็หลาย หลาย คนด้วยกันนะครับขณะนี้กำลังทำเต็มที่ ได้ได้แจ้งในเรื่องของประเทศไทยนะครับว่าเราเน้นในเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชนนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันดูแลผลประโยชน์และความมั่นคงของรัฐไปพร้อมกัน ทางรัฐบาลก็สั่งมาเยอะในจังหวัดสงขลาก็เราก็ทำอย่างเต็มที่นะครับในขณะนี้ในทุกประเด็นครับ